สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหุ้นนิเคอิเช้าวันที่ 5 นะครับกรกฎาคมนะครับ กับช่องแทนซักซิสรวมหวยนะครับผมอันนี้ก็คือช่องแทนนิเคอิ ช่องแทนเธอมาเทิงหวยเราไทยนะครับ 3 ช่องนะมารวมกันอยู่ที่ช่องนี้นะครับเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ติดตามหุ้นนิเคอิของแอดมินแทนนะครับก็ติดตามกันได้ที่นี่ เนาะทุกนี้ ช่องนี้มีทุกหวยครับมีทุกหวยทุกหุ้นนะแล้วแต่ว่าแอดแทนจะลงหรือไม่ลงเท่านั้นเองนะครับแต้มนะครับนิเคอิเมื่อวานปิดบ่ายนะครับ381นะเมื่อวานเกือบ3ตัวแตกตรงนะครับรอบบ่ายมี312กับ382ออก381ก็ได้ครบไปก่อนเช้านี้นะครับเปิดบวกครับหุ้นบวกครับบวกสูงแนวโน้มปิดบวกนะครับตอนนี้8โมงแล้วก็ น่าจะปิดบวกนะครับเปิด6 2 3 4 2พี่น้องเมื่อวานนี้ครับพี่น้องเปิดพี่น้อง78ปิด พี่น้องล่าง45วันนี้ก็ระวัง ปิดพี่น้อง10แต้มเบิ้ลนะครับ เด่นนะครับ54ครับ5มา55นะครับ25 45 35นะครับ คู่มันก็คือจะ4ครับ44 64แล้วก็54นะครับหลักร้อยแทนได้9นะครับใส่ไป ต่ำครบก็955นะครับ925 945 935นะครับ974 944 964 954นะครับ สำหรับหุ้นนี้อีกรอบเช้าเรามาลุ้นกันวันนี้วันอังคารนะครับ แทนขอให้ทุกคนโชคดีครับ3ตัวแตกตรงๆ โชคดีครับ